เอาละฮะสวัสดีฮะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Short Life อีกแล้วนะ คือผมได้ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งมาฮะเพราะน้องเขาบอกว่า มี60ด่านนะ แม่งใช่ป่าวะ แม่ง60ด่านเว้ยแม่งโคตรเยอะแล้วแม่งดูกู ไอ้เหี้ยด่าน29 <laughs> แต่ก็จะเล่นไปนะฮะเล่นจนกว่าจะครบทุกด่านนะ เราไปเริ่มกันเลย โอ้อีกยาวไกลเว้ย นี่ก็ขึ้นไปอะ เราเก็บดาวไหมไม่เก็บเลยขี้เกียจเก็บไว้ เราไม่ต้องการดาวอะขอแค่ผ่านนะ กระโดดไปโอ้ย60ด่านอะแม่งกู29เลย งั้นเพื่อเก็บดาวแล้วผมไม่เก็บอะ กูลืม โอ้ กูตายเลย ลืม ไปทางนี้ได้ไหมวะ ทางนี้อ๋อ ไม่ได้ฮะมันบอกให้เรากลับไปเนาะ อ่ะ เหมือนจะไม่ยากนะด่านนี้ แล้วตรงระเบิดต้องทำไงวะ ไป ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นขึ้นดิอ๋อกูเกือบตาย เนี่ยเกือบตายเลยไอ้สัตว์ เอ้าโอ้กูลงมากูตาย เกี่ยอะไรเนี่ย เอาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยคือ กู หนีระเบิดได้แล้วแต่กูตกมาตาย มึงอะไรมึงวะเนี่ยโอ้โห ไปอีกครั้งหนึ่งฮะ ไปรอดระเบิดมา แล้วมา ขึ้นไป ขึ้นไปโอเค โอ้จะลงมาทำไม เอาไม่เก็บดาวก็ได้นะ ไม่เก็บละ ประตู อ๋อเข้ามาได้เหรอ อ๋อมันนึกว่าให้กระโดดข้ามเลย เยี่ยเฮลิคอปเตอร์ไงนี่ไง โดดไปเลยเอ้ากูจะกดผิดกูไปกดอันนี้ ไปเลย โอ้โคตรง่าย ง่ายจัดอะครับ ได้ดาวเดียวเองเว้ย แล้วมาต่อกันที่ด่าน30เฮ้ยกูมาถึงครึ่งทางแล้วเว้ยแม่งโคตรดีใจ อะไรวะเนี่ย มีธนู โอ้โหเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันให้ปักคอเราขึ้นไปเหรอ ใช่ปะ โอเคโอเคเริ่มใหม่ โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหด ที่มึงเกินไปแล้วไอ้ควายตกอ๋อ ต้องหลบนะต้องหลบยิงมา โคตรซาดิสเลย ต้องยอมเจ็บตัวฮะ เพื่อให้ผ่านด่านเนาะ ตุ้ม อ้าลงมาก็ตายเลย หัวกู มึงอย่ามาตัดกูอ๋อไม่มาไม่ถึงเว้ย ยังแค่อกกูอยู่เลย ไปฮะ โอเค ไป มีพัดลมอ่ะ อ๋อพัดลม พัดลมพัดลม อ๋อ อ๋อ อ๋อมึงจะขึ้นไปอีกทำไมล่ะ โอ้มึงก็ <laughs> มึงไม่ยืนวะ โอเค นี่ก็กระโดดข้ามไปฮะ กระโดดข้ามตึกไปนะ ไป โอ้โคตรง่าย easy เกินเนี่ย อะไรวะทำไมด่านหลังๆมามันง่ายจังวะ ด่านที่31แล้วฮะ อะไรวะเนี่ยกับดักเหรอ โดดข้ามมีลูกโป่งเว้ย อ๋อ ให้มาปิดน้ำใช่ไหม เฮ้ยคิดยังไงวะ กระโดดนะ โอเคโอ้โหไปคนเยอะเอาไปอย่างไวเลยเว้ย ตุ้ม อ๋อเวียงฮะ ตีนเก็บดาวไป โอ้โห โอ้โห แมงอาหุบอาหุบด้วย อ้อควายแม่งยิงไข่กูเลย เอาง่ายจังวะ เฮ้ย ง่ายจัดอะครับ เอาอะไรวะทำไมมันง่ายจังวะเฮ้ย มึงหลอกกูเล่นปะเนี่ย เริ่มเลย กูว่าเริ่มยากแล้วแหละ โอ้ควาย <laughs> โทษมากูก็ตายเลย เราต้องผลักมันลงไปฮะ ให้มันระเบิดด้วยกัน ต้มเรานี่อัจฉริยะจริงๆ หุย เฮียมีดอิโต้ไม่ใช่อิโต้ดิ ไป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 แล้วมันตามตูดมาแล้วโอเค โอ้ จะล้มทำไมเนี่ยมันจะ ต้มอุ้ย เอาไอสัตว์แม่ง เอากลับมาหากูด้วยเอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงจะบิวมาทำไม มึงจะบิวมาทำไม โอเคนี่ก็ง่าย นี่ต้องหมอบฮะ โอเคมีพัดลมนะ easy ฮะตรงนั้น หยุด อ๋อมีน้ำด้วยเว้ย ต้องหมอบไปฮะ เอ้ยง่ายเกินอีกแล้ว เอาอะไรวะทำไมมันง่ายจังวะ เฮ้ย ง่ายจัดอะครับน้องๆถึงกูแม่งจะตายหลายครั้งก็เหอะ เปิดมาด้วยพัดลมเลยเว้ย ขึ้นไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า ทีนี้ก็โชคชะตาไม่เข้าโอ้กูผ่านแล้วกูผ่านได้ไงวะเนี่ย เอาอะไรเนี่ยอะไรยิงกู อ๋อ อะไรอะ จำมือ จำไป ไปไปโอ้โคตรง่าย หมอบฮะหมอบหมอบ ไป นี่คือหน่วยรบพิเศษอบูละฮัม หำตุง ไม่ขึ้นไปปะ โอเค แล้วยังไงต่อ อุ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยง่ายเกินอีกแล้ว ว่าทำไมมันง่ายจังวะ เฮ้ย อะไรวะทำไมหลังๆมันโคตรง่ายเลยเว้ย แต่ไปเริ่มที่ด่าน34เลยนะให้มันง่ายเกินไปเปล่าวะ อะไรหรือว่าเราชินแล้ววะ ทางมันสั้นมากเลยฮะ กระโดดเกาะไป ลงโอ้กูลงไม่ทัน ตาย อบูละฮัมหำตุง ลง ไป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  โอ้ โอ้โห โดนท้ายทอยกูเลยเว้ย ให้กูทำยังไงเนี่ย เอ้ย ไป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  มึงจะตามกูทำไมโอ้ ตายกูตาย โอเค ระเบิดทำไง โอเค ไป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 เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห กูไม่เก็บดาวเว้ย โอ้ทำไมมันง่ายจังวะเฮ้ย โอ้อะไรวะทำไมทางมันสั้นๆวะ เอากูไม่ได้สักดาวเลย เอาง่ายเกินอะไรวะ มันอะไรมันทำไมมันแปลกจังวะฮะ เอาด่านอะไรเนี่ย36อะไร35ดิ ส้นตีนอะไรวะเนี่ย ก็ทำไมมันง่ายจังวะ มันง่ายเกินอู่ส้นตีนอะไรวะเนี่ยAttack on the Titan เฮ้ย อ๋อมึงขึ้นไป โอเค ถ้ามึง ฉีกแข้งฉีกขามาเลยโอ้มึงจะล้มทำไม มึงจะล้มไอ้เหี้ยแล้วแม่งปักตรงหัวเลยเว้ย โอ้กูลืม แม่งตืบกูเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วเนาะที่เราจะกล่าวปิดคลิปนี้นะ เราจะถึงด่าน35ก่อนนะ โอเคแล้วครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยชอบใจคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อตามชม ผลงานเกมใหม่ๆผมด้วยครับผม นะ และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ไปละ
นี่จะออกไปแตะขอบฟ้า นิ่งโตชะตาไม่เข้าใจ